เออพ่อค้ามืออาชีพมากเบิ่งเบิ่งอยู่นี่เฮ็ดอย่างเร็ว
ถึงเข้าบ่
แม่น
หลาย
นาวาผ่าเข้าครัว กินอย่างกระแซบกินอย่างกระแซบ สวัสดีค่ะ เราจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไก่สุดเด็ด ตรงตรงร้านเพลินพอดี เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ เจ้าเด็ดย่านบางนานะคะ อีกร้านหนึ่งนะคะอันนี้คนคนเยอะมาก คนเยอะมาก แต่ว่าจะถ่ายคนไม่ได้ สวัสดีค่ะ <laughs> อ๋อคนเยอะคนเยอะ มาชิมโดยเฉพาะนะเนี่ย
ได้ครับ
เจ้าเด็ดเจ้าดังนะเนี่ยพ่อค้าทำเร็วมากอ๋อหอมก๋วยเตี๋ยวอ๋อ
ข้างในใส่ยังปะคะ
อืม พ่อค้าพ่อค้าทำ
อันนี้เนื้อน่องของเราข้างในด้วยใช่ไหมครับอ่าได้ครับ
พ่อค้าทำเร็วมาก
อ่า
เร็วมากครับ
อ่าแล้วก็เล็กให้หมูเนาะได้ครับ
เน้นเน้นน่อง
ประกันไปตรง
น่องเนื้อ
สบายสบายแต่ว่า
อืม
นี่เตาไล่เราเรา
ปลา
เราเตาไล่เราเตาไล่เราเตา
หอมมาก หมอขนาดเท่าไหร่นี่คือหมอใหญ่แท้
ฮะ
ไอ้ายมึงจะหมอยังไง
ออกไป
ยี่สิบหรือยี่สิบสองเนี่ยยี่สิบคือหมอใหญ่แท้ไอ้
ยี่สิบสอง
เอออืม
แม่อะไรอีกคะโจวุ้นเส้นนิดเดียวนะเส้น
คนเยอะคนเยอะพี่น้อง แต่ว่าไทยคนไม่ค่อยได้
ค่ะ
อืม นี่แหละ
แต่หน้าว่าเลย
พ่อนาวากำลังชมเหรอ
แต่อย่างนี้ถ้าเขากับไปเรียนมา
ชมร้าน อ่ะ วันเสาร์อะไรเรียนเรียน เรียนแต่วันอาทิตย์ วันเสาร์ให้แกรีแลกซ์นะ นะ
วันไหนย่ามบ่าย
นี่
โอ้ยยี่สิบสอง
ยี่สิบ
เบอร์ยี่สิบสองโมง
หมอหลอกตาซื้อๆดอก
แม่นเนาะ
อันนี้สาธิตบ่
จ้า
แม่น
เก่าพันหา
อ้ายมึงอันนี้มึงเอาเรียนได้เฮ็ดอย่างเร็วเลย
อะไรอันนี้เป็นอะไร
อ่าวุ้นเส้นครับวุ้นเส้นของคุณแม่
อืมมืออาชีพเร็วมากพี่น้อง
เดี๋ยวว่าอยู่เดียวกัน
ได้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 พอแล้วว่าสิมาขอสิมาขอซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่นะ
เจ้าได้หรือเนาะหุ่นเจ้าดังเขาอยู่โคตรบุรี
<laughs>
对
ยกท้องขาวน้องแผลเลย
มันขายมาดูได้ขาย
เอาถ้วย
โอ้ยมีไปมาหาได้
ขายมาดู
ถามว่าพี่ดูดู
มี
อยู่กับขายตั้งแต่สิบสองมกราคมอะไร
ดูพ่อค้าทำเร็วมากพี่น้อง
โรงงาน
มืออาชีพมาก อ่า อืม บ่บ่หนักมือว่ะใส่ใส่เพิ่นใส่ไอ้ถ้วยถ้วยแก้วหมดเลยอ้าย
โอ้ยกินแล้ว
ชินแล้ววะ มืออาชีพเนาะมืออาชีพ
เอาว่าเอาถ้วยหินมา
เรา
มืออาชีพ
เราบ่หนักหรอกเราบ่ได้โยกเนี่ยโยกเนี่ยยางอีกแล้วเรา
เอาถ้วยหินมาใส่
เออ ดูเบิ่งอะโอโอเลเฮ็ดแบบยังเร็วอ่ะ แบบ
มือสิบ
มือ
มันสั่นหมดแล้ว
มือสั่น เร็วจริงเร็วจริงพี่น้อง วันนี้พาน้องมามาเรียนพิเศษก็เลยมานี้ด้วย มาแวะชิมก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าดังเจ้าเด็ดเจ้าอร่อย
เอา
ต้องได้ชิมค่ะวันนี้
ของเราว่าไงครับเล่นอะไร เล่นอะไรเดียว
บะหมี่เพิ่มน่องไม่เลือดสด
ครับ
อืม ตอนนี้พอนะว่ากำลังจอบอยู่ จอบเบิ่งสูตรเขาอยู่ <laughs> ฮะ
เรื่องงานดีแต่ว่า งานดี
จอบเบิ่งสูตรอยู่จอบเบิ่งสูตร อืม ให้แม่นเอาถ้วยแก้วแบบนี้ให้ลูกน้องขายอะไรดอกแตกเมื่อนะ <laughs>
ก็หลาย
อืม ทีนี้นะคะเจ้าของร้านเจ้าของร้าน
เออ
คุณผู้หญิง
คนใส่เขาตัวนั้น
<laughs>
เราไม่เอาเลือด
ได้ครับ
ไปขายซอยกุ้งมือนึงเนี่ยวะ สิเป็นลมเมื่อยบางคนไม่เคยเห็น
อะไรนะครับ อ่าใช่ครับผมเองครับผม
เออแบบโอเล่ทำเร็วมาก มื้อนี้มื้อนี้คือคนหน่อยมันมาพอวันหยุด ปกตินี่ต่อแถวเลยนะ
ว่าออกมา สวย
อ่าแต่วันหยุดมันก็จะเป็นสายสายๆนะคนจะเข้ามา
อยาก แม่ อยากเรื่อยๆมันอยู่
อืม อืม หยุดวันนี้ด้วยค่ะนี่ขายทุกวัน
ขายทุกวัน
ขายทุกวัน
ครับผม
เพื่อนแถวใดนะตรงนี้เนี่ยสามพูสองนะ
สามพวุธซอยสองครับผม
สามพูซอยสองมาทานได้นะคะ ดูนี่ ร้านพี่โอเล่กับพี่วินะคะ ตรงสามพูซอยสอง ตรงตรง
คอนโดลิเจนโฮ
ตรง เอ่อตรงร้านเพลินพอดีพี่น้องบรรยากาศดี มีที่นั่ง
เอาเนื้อกินอะไรเพื่อนเอา เอาไอ้กุ้ง
มีที่นั่งแบบร้านน่ารัก
เอาค่ะ
พ่อค้าใจดี อืม ไอ้เอาเส้นยังสั่งแม่เพราะว่าเดี๋ยวไปรับลูกอยู่ดิ เออ
เป็นมีเป็นมี
เป็นมีเท้าเหรอ
อืม
เท้า
ตัวนี้เป็นไก่เน้นไก่ฉีกหรือว่าเป็นไก่หั่นเป็นไก่โตป่ะใครไก่โตป่ะ
ใกล้โตครับ
อ๋อไก่โตไก่โตเนี่ย
โอ้
เขามันสิแสบกว่าเลยเนาะ
แบบ
มันจะอืม
แต่ราคาก็ถูกกว่าอีก
แต่ว่าวิธีการทำก็จะยากหน่อยแต่ว่าอร่อย
ใช่
แต่
มันต้องเลาะ
อร่อย
อืมขายทุกวันนะคะ
ใช่ครับ
แต่ไก่สีมันก็แค่แบบว่าแบบ
ขายทุกวัน แม่พี่น้อง
ผมเสียบตรงหวานความเร็วอยู่เดียว
แม่ครับ
นี่พี่น้อง
บ่เคยกินไก่แพงเลยเสือโลละสิบห้าบาท
นี่ หนังเป็นหนังจ้า
วันนี้
หนังเป็นหนัง
ลงมาสิบสาม
หนังเป็นหนังจ้า หนังกรอบ
ก่อนหน้านี้ว่า
เนื้อนุ่ม
ไปไปเดือนที่แล้วในสิบห้าบาท
อืม เออพ่อค้ามืออาชีพมากเบิ่งเบิ่งอยู่นี่เฮ็ดอย่างเร็ว
เครื่องเข้าอ่ะ ไม่หลาย
แม่น
<laughs> ไอ้ไอ้
เจ้าเด็ดยังไง
ทายกันเด้อไอ้เดี๋ยวไปทายกันเด้ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคนเด้ <laughs>
เอ็ดวันนี้แบบ
อ้าว
ว้าว
เอาคุณแม่เอาเส้นยาง
ของเขาเอาวุ้นเส้นก็ได้ค่ะ วุ้นเส้นแต่ว่าบ่เอาบ่เอาน่องเด้อ เอาเอาบ่หลายซิมาซื้อกินของเมื่อวานนะ
อ๋อ
ลืมไป ลืมไปว่า จะมาแวะ
อ๋อ
ก็เลยกินข้าวมากันในรถกับอันนี้กับนาวา อืม
โอ้เป็นหมี่
ว้าว น่องเป็นน่องจ้ะพี่น้อง
เป็นรถทรงกลมน่ารักมาก
น่องกับข้อเยอะมาก
เริ่มไหนของแม่นะ
ไม่ไม่ถ่ายของพ่อน่ะ รถมินิน่ารัก รถ
ส่งแล้วนะ
รถทรงกลมอ่ะ รถทรงกลมน่ารักมาก เออ น่ารักว่ะไผออกแบบวะ เป็นรถทรงกลมอ่ะสร้างตัดสร้างตัดไหมมันวะนี่
ก็สั่งทำแม่
ตัวส่งอ่ะ สิบปีแล้ว
สิบสองสิบสองปีปีนี้สิบสอง
สิบสอง
สิบสองปีแต่ว่าสั่งเลยนะสั่งตัดเลยนะ
ครับผมฟังเนี่ยรถคันนี้สิบสองปีแล้ว
เออ อ๋อสิบสองปีแล้วขายมาวินาราคาเนี่ย เฮ็ดอย่างเร็วเลยอ่ะ นี่น่าทานมากเลยจ้าพี่น้อง นี่ของพ่อนาวาน่าทานมาก ว้าวดีมากพี่น้อง เอากินแต่ละไอ เอาเนี่ยเอา
โอ้ยพอเร็วกินเลย
เอาอีกถ้วยนึงวะ
โอ้
เอ
ให้เยอะมากครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าดัง
อย่านบางนา
ย่าน แถว
สัมภวุฒิสัมภวุฒิ
สัมภวุฒิสัมภวุฒิสองครับ
อืม ดูบรรยากาศพี่น้อง ร้านก๋วยเตี๋ยวตั้งอยู่ร้านเพลิน เพลินเพลินพอดี
พอดี
บรรยากาศที่นั่งคือ รสชาติเป็นไง
อร่อยครับ
ไม่ได้อวยพี่น้องบางทีสิเหมือนแล้ว อร่อยจริงบรรยากาศที่ร้านนะคะ เป็นร้านเพลินพอดีนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศภายในร้านนะคะ นี่เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ เป็นกล้องสมัยก่อนนะคะ ตัวนี้ ไว้ถ่ายรูปพ่อนาวาก็นั่งกินอยู่ตรงนู้น
สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่วิพี่โอเล่ที่ให้แม่นาวามาถ่ายทำนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งตึ้งตึ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ส่องแม่นาวานำเด้อจ้า สวัสดีจ้า